ครับ แว่นตากันแดดครับสำหรับสวมครอบครับนี่ครับครอบ ปุ๊บไปเลยครับนะครับ ครับ สำหรับคนใส่แว่นสายตาประจำครับไม่ต้องการถอดแว่นต้องการ หาแว่นกันแดดที่จะสวมครอบกันไปเลยครับแนะนำตัวนี้ครับใช้งานง่ายครับปุ๊บสวมครอบไปเลยครับ นะครับ ของ CU2 ครับนะครับ CU2 รุ่น 025 นะครับนะครับ โครงสร้างทรงเหลี่ยมนะครับนะครับ ครอบมันจะใหญ่นะครับ เฟรมมันจะใหญ่ที่จะสวมครอบปุ๊บให้มันมิดไปเลยครับปุ๊บ ครับใส่ขับรถครับหรือใส่เดินทั่วไปก็ได้ครับ นี่ครับ เลนส์เป็นเลนส์ Polarized นะครับ กันแดด Polarized ครับ นะครับ มาพร้อมกล่องครับ กล่องครับ นี่ครับแนะนำครับนี่ครับสวมครอบปุ๊บเนี่ยประมาณ ปุ๊บปุ๊บ ครับครับ